นี่เรียบร้อยคาที่ครับ สวัสดีครับผมเซียนปั๊ป Psurvival ครับวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กันใน รายการยิงปลานะครับผมก็วันนี้มาหมายเดิม ที่เคยยิงปลาจิ๋วไปนะครับก็ได้ทำการอ่อยอาหารไว้แล้วก็เมื่อกี้นี้นะครับมีปลานิลคู่หนึ่งนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ผมไม่ทันได้ยิงหรอกเพราะว่า <laughs> จะเปิดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวยิงพุ่งผ่านไปเดี๋ยวให้มันเดี๋ยวแม่งตื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเฝ้าใหม่อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้มาคู่หนึ่งเห็นแล้วปลาเข้านะครับไซส์ประมาณฝ่ามือได้นะครับประมาณห้าขีดได้ดูจากไซส์ตัวแล้วนะครับผม แล้วก็มันจะมี คล้ายๆฝูงปลานะครับในกล้องน่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะฝูงปลาอยู่ริมหญ้าทางนู้นนะครับดำปีเลยไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่าฝูงปลาอะไรนะแต่ผมเห็นว่าดำปีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเฝ้านี่มาอีกแล้วนินมาอีกแล้วนี่ นี่ครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มาคู่หนึ่ง มันวนๆอยู่แถวนี้แหละนะเดี๋ยวเจอเลย เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ปืนเดี๋ยวเปิดกล้องเปิดคลิปก่อนนี่ว่ายมานี่แหละ นะครับสวยๆครับไซส์พอได้ครับผม เรียบร้อยครับปลานิลมาอีกแล้วคู่เดิมเลยมั้งเนี่ย ปืนยังไม่ทันได้ขึ้นเลยนะครับ มัวแต่เช็คกล้องเช็คอะไรอยู่เดี๋ยวค่อยๆขยับ เดี๋ยวปลาแม่งตื่น นี่ครับ ว่ายมาหาเราแล้วเนี่ย ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ กำลังกินอาหารนะครับ ผมว่ามันตื่นแน่เลยถ้าผมขึ้นปืนนะ ขึ้นแบบหน้าตายมาก อ้าวอย่าบอกนะไม่โดนน่ะ เดี๋ยวนะ นิ่งซะขนาดนี้อย่าบอกนะยิงไม่โดนเนี่ย เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วนะยิงเนี่ย เฮ้ยระยะนี้ยิงไม่โดนได้ไงวะ เดี๋ยวก่อน โอ้ยิงไม่โดนจริงๆด้วยโอ้ โอ้ อะไรวะปลามันยืปลามันนิ่งๆให้เรายิงเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้วะ เนี่ยนะพอยิงนี้ปลามันจะตื่นละ ปลาตื่นอะไรเงี้ย มันอุตส่าห์แบบรอเราขึ้นปืนนะนั่นน่ะ แม่ อะไรวะปืนเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ที่ปืนเราเป็นที่คนนี่แหละ มึงเล็งอะไรของคนวะเนี่ย โถ่ถ้าอย่างนี้มันจะตื่นนะปลา นะครับ เดี๋ยวน้อยไปกี้ยิงสักตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องกลับมาแน่นอนครับ เฮ้ยมันยังไม่หนีว่ะมันยังกลับมาว่ะ เดี๋ยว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 มึงไปมึงไป ยังอยู่ยังอยู่ แต่มันอยู่ลึกว่ะ โถมันอยู่ลึกว่ะคุณผู้ชม นี่เรียบร้อยคาที่ครับ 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 ตัวนี้รอบนี้โดนแล้ว นิ่งเลยเครื่องนิ่งเลย รอบนี้โดนครับ เฮ้ รอบแรกไม่โดนมาโดนรอบหลังไอ้หำ รอบนี้น็อกเลยว่ะ เข้าหัวแล้วรอบนี้ รอบนี้อยู่ลึกนะครับตัวนี้ น็อกเลยครับโดนโดนหัวครับ ไม่หนีด้วยนะ ยิงไปที่แรกก็ไม่หนี เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เครื่องน็อกครับเข้าหัวนะ แล้วอยู่บนต้นไม้ด้วยนะไม่ได้มี อะไรมาใส่เลย เชือกเชือกก็ไม่ได้เอาติดมาด้วย จะต้องลงข้างล่างคุณผู้ชมอย่างเงี้ย มาแล้วครับตัวแรก แล้วขึ้นลงต้นไม้ลำบากจัดเลยนะ เรียบร้อยตัวนี้ ไซส์สวยครับ ไซส์ฝ่ามือผมบอกแล้วฝ่ามือแต่หน้าไม่ไม่น่าถึงห้าขีดนะ นี่ไซส์ฝ่ามือรอบนี้มาสวยครับนี่ ฝ่ามือผมได้นะครับแต่ไม่น่าถึงห้าขีดหรอก เข้าหัวนะครับเนี่ย น็อกเลยนะเห็นเลยครับยิงไปขาวเลยครับน็อกเลยที่แรกยิงไม่โดนนะ แล้วก็ยิงซ้ำอีกทีนึงโดนนะครับเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ มันมีฝูงปลาอยู่ข้างนอกแล้วมันไม่ยอมม้วนเข้ามาหาเรานะครับมันน่าจะรู้ว่ามีคนอยู่ในตรงนี้ เราวันนี้ไม่ได้เอาน้ำแข็งติดมานะครับ เรียบร้อยครับ วันที่ไม่ได้เอาน้ำแข็งมานี่ปลาเข้าดีแล้วนะ สงสัยต้องไม่ต้องเอาน้ำแข็งมาละอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเอากระสอบไปแขวนไว้บนต้นไม้นะครับเพราะว่าถ้าได้ ยังไงอีกตัวหนึ่งผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องม้วนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นู่นครับมีงูเลื้อยผ่านด้วย น่าจะงูสิงนะดูจากตัวแล้ว ไม่งูสิงก็งูลายสอนะครับ ไอ้คอกดำๆมันมานี่นะ เดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่าคือปลาอะไรนะครับเดี๋ยวจะลองให้มันเข้ามาใกล้ๆไม่รู้มันจะเข้ามาหรือเปล่านะ มันมันโห เนี่ยมันมีปลาใหญ่ๆอะวนวนอยู่กับไอ้ปลาดำๆเนี่ยแหละผมไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรแค่นั้นเอง ตอนเนี้ยคอกอะมันแตกเป็นสามส่วนมันจะมีตรงโน้นหนึ่งตรงกลางเนี่ยหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยอีกหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันมันคือปลาอะไรเงี้ยตอนนี้ผมคือผมอยากรู้ว่ามันคือปลาอะไรแค่นั้นแหละ แต่มันปลาช่อนไม่ใช่แน่ๆชะโดไม่ใช่แน่ๆครับ ปลานิลหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เคยเห็นคอกปลานิลด้วย แต่คาดว่าน่าจะเป็นปลานิลอะ ถ้าดูจากการว่ายน้ำอะ หลังมันแหลมๆเลยนะ คือมันดันน้ำแหลมมาไปเลยนะน่าจะปลานิลเปล่าวะ ผมก็ไม่รู้ว่ะผมไม่เป็นเหมือนกันปลาคอกพวกปลานิลอะไรเงี้ย แต่เคยเห็นแค่ช่อนกับชะโดแค่นั้นแหละปลาอื่นไม่เคยเห็นเลย มาครับย้ายหมายมาข้างหน้าตรงสะพานนะ ข้างในมันมืดแล้วก็ไม่เจอนะเฝ้ามาชั่วโมงนึงเต็มๆเลยอ่าตอนนี้เขาฝนก็มาแล้ว เดี๋ยวลองอ่อยข้างหน้าสักกระเดี่ยวนะครับก่อนกลับ ปลาอะไรขึ้นมือใต้สะพานใหญ่ๆเลยเว้ย ปลาเล็กแม่งเข้าว่ะ ปลาอะไรใหญ่ๆวะ ปลากระเพื่อมไม่รู้ปลาอะไร ลูกไอโดเนี่ย ตะเพียนแดงเต็มหมดเลย อาหารกูหมดซะมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย กลับดีกว่าคุณผู้ชมฝนมาว่ะ ขออภัยด้วยวันนี้มีช็อตยิงแค่ช็อตเดียวเอง sorry ครับคลิปนี้ ขออภัยจริงๆครับฝนมาแหมเย็นกะจะซ้ำซะหน่อยฝนมาซะก่อน ไว้เจอคลิปใหม่ไว้เจอกันคลิปหน้าครับแชร์ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขออนุญาตหนีกลับบ้านก่อน